แม่ซื้อเชื่อว่าหลาย ๆ คนเคยได้ยินคำนี้ที่ผู้ใหญ่หลาย ๆคนเขาชอบพูดกันว่าเด็ก
สมัยน้อย
ๆทารกทุกคนที่เกิดมาเนี่ยต้องมีแม่ซื้อตามมาด้วย
ยายเกยเล่าว่า ละอ่อนเกิดใหม่
และนี่เป็นหนังผีไทยที่โคตรหลอนอีกเรื่องคือขนลุกทุกครั้งเวลาที่ผีออกมาแม่ซื้อเรื่องนี้เป็นหนังผีที่จะเล่าถึงความเชื่อพื้นเมืองของคนภาคเหนือ
จะมีผีคอยปกปักรักษาดูแล เหมือนเป็นแม่คน
ที่จะเชื่อกันว่าเมื่อมีเด็กทารกเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยก็จะมีเทวดาคุ้มครองประจำตัว คอยปกปักรักษาเรียกว่าแม่ซื้อนั่นเอง เรื่องราวเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นว่าเมื่อมีเด็กสาวปริศนาคนนึงเนี่ยที่ชื่อว่าอิงขวัญที่ต้องถูกส่งตัวมาโรงเรียนดัดสันดานห่างไกลอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งพอมาถึงเนี่ยก็ต้องพบเจอกับแก๊งเจ้าถิ่นที่เขาอยู่มาก่อนนำโดยคนที่ชื่อเอม
นางสาวอิงขวัญพรรักษา ถูกส่งมาที่นี่ด้วย
คนนี้คือเขาจะคอยกลั่นแกล้งสารพัดบูลลี่ทั้งรับน้องคือโดนแกล้งทุกวันเลยแล้วพวกเด็กๆที่ชอบแกล้งเนี่ยก็ต้องมาพบเจอกับความหลอนของผีแม่ซื้อที่เขากำลังปกป้องอิงขวัญอยู่
บ่มีไผอยากอยู่ตี้จะอี้หรอก โลกภายนอกนั่นนะ จะมีไผต้อนรับละอ่อนมีแต่มีเอาหมู่เฮาให้
แล้วใครที่มาทำร้ายอิงขวัญน่ะก็คือต้องตุย
ที่ต้องมาอยู่ที่นี่
ความหลอนของผีแม่ซื้อตอนออกมาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรขนลุก
ก็เพื่อขัดเกลาสันดานให้เป็นผู้เป็นคนขึ้น
พอดูจบแล้วเนี่ยก็โคตรสะใจมากเลยนะ ใครที่ชอบดูหนังผีนะบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่แนะนำให้ดูห้ามพลาดเลยนะ
ใครออกไปจากตี้นี่พ่องก่อ ไปอยู่ตี้เนี่ย ระวังไว้หน่อยก็ดี
ดูได้แล้วทาง Prime Video เท่านั้นแม่ซื้ออย่าลืมไปดูกันนะ ใครที่ดูกันมาแล้วบ้างชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกหน่อยนะ แล้วใครเคยได้ยินคำว่าแม่ซื้อกันบ้าง อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามไว้เพราะว่าเรื่องหน้าหลอนแน่
กูรอวันนี้มานานละ วันที่จะเอาคืนมึงให้สาสม
<laughs>